สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้ออกมาจากห้องผ่าตัด เข้าห้องผ่าตัดไปตั้งแต่ เที่ยงนะคะ ไปเตรียมตัวประมาณนี้ ประมาณเที่ยงครึ่งเข้าห้องผ่าตัดนะคะ ก็น่าจะประมาณไม่ถึงบ่ายโมงเลย ปกติก็คือแผนไว้บ่ายโมงจะเริ่มผ่า ก็คือประมาณเที่ยงครึ่งประมาณนี้ค่ะ ก็คือพอเข้าไปนะคะ ก็คืออันดับแรกเลย สิ่งที่เราจะต้องเจอ ก็คือหนึ่งแหละ เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าหน้าที่ศัลยแพทย์อะค่ะ เขาก็จะมาถามประวัติเราคร่าวๆนะคะ วัดความดัน วัดไข้อะไรปกติค่ะ เมื่อวาน แล้วก็ ใส่แมสให้นะคะ ก็คือจะคุมแล้วก็ใส่ ที่คุมผมสีเขียวนะคะ คุมผมไม่ให้มันแบบ ปลิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ใส่ชุดสีเขียวของเมื่อวานนะคะ แล้วปุ๊บก็ เขาก็ บอกว่าให้นอนรอสักครู่รอคุณหมอมา เดี๋ยวก็จะเข็นเข้าห้องไป เขาก็มาสอบประวัติคร่าวๆนะคะ แล้วก็เอารูปมาให้ดูว่า เราจะต้องฉีดยาบล็อกหลังนะ ต้องทำตัวโก่งแบบไหน นอนเหมือนกุ้ง เขาจะมีรูปมาให้เราดูอะค่ะ ว่าเราต้องนอนเหมือนกุ้งแบบนี้นะ ก็จะฉีดเข้าไขสันหลังเรา หลังจากนั้นเราก็ต้องนอนกลับมานอนท่าเดิม หลังจากนั้นคุณหมอก็จะฉีดยาอีกตัวหนึ่ง ก็คือทำให้เราสลึมสลือแบบหลับสบายๆประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือที่ศัลยแพทย์บอกมานะคะ ก็คือ ตามจริงก็คือเข้าไปนั้นก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ คือตอนเข้าไปก็พอเขาเข็นเข้าไปก็ ทำตัวขดเป็นกุ้งอะค่ะ ก็จะมีคนมาช่วยจับเรานะคะ กลัวเราสะดุ้งเข็มประมาณนี้ แต่จริงๆมันไม่ได้เจ็บเลยนะคะ เหมือนกับการฉีดวัคซีนทั่วไป ตรงบล็อกหลังอะ ตอนนั้นบางทีเรากลัวว่าเฮ้ยเข็มมันจะใหญ่กว่าปกติหรือเปล่า เพราะว่ามันขึ้นว่าบล็อกหลังอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่เลยค่ะ ก็เหมือนฉีดวัคซีนทั่วไปเลย ฉีดไปตอนแรกคือเราจะยังรู้สึกตึ๊บๆๆๆเริ่มปวดนิดนึงตอนแรกนะคะ สักพักนึงก็เริ่มชาละ เริ่มชาจากนิ้วเท้าขึ้นมาตรงถึงลิ้นปี่นะคะ ก็ประมาณนี้ ก็พอชาเสร็จปุ๊บเขาก็ให้เรานอนหงาย เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มไม่มีแรงละ มือเขาก็จะเอามือเราสองข้างนะคะ ยืดออกเป็นเหมือนไม้กางเขนนะคะ ประมาณแล้วก็จะมีแบบ ต่อท่อเหล็กขึ้นมา เอาผ้าบังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้เราเห็นนะคะ ในส่วนตรงที่เขาจะผ่าตัดกัน ข้างบนก็จะเป็นพวกแผงไฟหลอดแบบ สีเงินนะคะ แบบสว่างหลอดเบ้อเร่อเลยประมาณเนี้ย ในห้องผ่าตัดก็จะเย็น เย็นแบบ มีกลิ่นยากลิ่นอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้ค่ะข้างในภายในนั้นก็ ตื่นเต้นน่าดูค่ะแบบจะโดนเชือดแล้วอะไรอย่างงี้ เสร็จปุ๊บพอนอนหงายเขาผูกแขนอะไรให้เราเรียบร้อยแล้วเขาก็จะใส่เครื่องวัดความดันกับเราตลอดเวลานะคะวัดอุณหภูมิวัดความดันหัวใจอะไรของเราอย่างเงี้ยฝั่งขวามือเรานะคะฝั่งซ้ายเราก็จะเป็นพวกน้ำเกลือแล้วก็ รอให้เลือดประมาณนี้เสร็จปุ๊บ ศัลยแพทย์เขาก็จะบอกว่า ระหว่างการผ่าตัดก็อาจจะมีบ้างที่เราจะต้องอ้วกอาเจียนอะไรประมาณนี้อาจจะ การมันไม่ได้แพ้อะไรนะคะเหมือนกับว่า ระหว่างที่ทำการผ่าตัดอะค่ะคุณหมอเขาอาจจะแบบ ไปทำใกล้ๆกับจุดที่เป็นกระเพาะอาหารของเราอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้แบบเรามีความแบบคลื่นไส้อาเจียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยผสมกับยาที่ฉีดเข้าไปมันมีส่วนผสมของมอร์ฟีนอะไรประมาณนี้ค่ะน่าจะประมาณเนี้ยทำให้เราคลื่นไส้ แต่จำได้ว่าพอเขากางแขนเราออกจากนั้นอะแล้วก็เขาบอกเขาจะฉีดยาให้จากนั้นเราก็ไม่รู้สึกไม่รู้สติละ มารู้สึกทีตอนจะอ้วกค่ะก็คือตอนนั้นคือใกล้จะเสร็จละ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาเหมือนตื่นนะคะแล้วเขาก็บอกว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะกำลังปิดแผลอะไรประมาณนี้แต่เขาก็แล้วเราก็อ้วกเขาก็เอากระโถนมาให้เราอ้วกเขาบอกว่าอ้วกเยอะนะคะ บอกอ้วกเยอะมากเลยวันนี้คือหลายรอบมากเลยแต่ว่าความดันอะไรคือปกติทุกอย่างเพียงแต่อ้วกเยอะแค่นั้นเองค่ะจากนั้นก็เขาก็ปิดแผลอะไรให้เราเรียบร้อย เขาก็เข็นเราออกมาตอนที่เขาคุยกับเราไม่ถึง5 นาทีเลยเขาก็เข็นเราออกมาห้องพักคือตอนนั้นเราก็หลับไปอีก <laughs> คือไม่ถึง3 นาทีเราก็หลับไปอีกอะค่ะจากนั้นก็ เดี๋ยวต่ออีกคลิปนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้ว